สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ขับรถ เพิ่งกลับมาจากจังหวัดราชบุรีนะฮะ ออกจากราชบุรีตั้งแต่บ่ายสองโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็เพิ่งถึงบ้านครับนี่ครับ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยนะครับ คงจะต้องนอนในรถอีกเช่นเคย แต่ว่า ในตอนที่ขับรถมานั้น ฟังเสียงลมดูสิ ลมแรงมากๆเลยนะฮะ รถนี่วิ่งมานี่โอ้โหลมพัดวูวาววูวาวไปหมดเลย ก็เลยนึกได้อย่างหนึ่งว่า เพื่อนๆเวลาขับรถในตอนกลางคืนแล้วก็ลมแรงเนี่ยนะครับ ซึ่งมันจะมีกิ่งไม้ นะฮะหรือว่าใบไม้ มันจะร่วงตามท้องถนนนะครับไอ้ใบไม้ยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกิ่งไม้เนี่ยนะครับก็ต้องระวังนะเพราะว่า เพิ่งผ่านฤดูฝนมาหมาดๆนะครับแล้วกำลังจะเข้าฤดูแล้งหรือว่าฤดูหนาวเนี่ยนะฮะ บางทีกิ่งไม้มันอาจจะผุพังอยู่บนต้นไม้แต่ว่า เมื่อมันเจอลมแรงเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะ หล่นลงมาตามท้องถนนได้ เมื่อเพื่อนๆวิ่งรถ แล้วเปิดไฟในตอนกลางคืนเนี่ยนะครับวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ย ถ้าเป็นรถที่ตั้งระดับไฟสูงไว้ขึ้นพอประมาณที่จะมองเห็นในระยะสัก เจ็ดสิบเมตรเนี่ยนะฮะก็น่าจะค่อนข้างที่จะปลอดภัยแต่ว่า ถ้าเกิดว่า เป็นสายรถบรรทุกเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วไฟหน้า ในเวลารถเปล่าๆหรือรถเบาๆเนี่ยนะฮะก็ค่อนข้างที่จะ ไฟมันจะต่ำนะครับซึ่งไฟมันต่ำเนี่ยนะครับแล้วเวลาที่เราวิ่งเร็วๆเหยียบระดับเป็นร้อยเนี่ยนะครับเวลาเราเจอสิ่งของตกตามท้องถนนเนี่ยเราก็อาจจะ เบรกไม่ทันนะอันนั้นก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้กิ่งไม้นะครับถ้าเป็นกิ่งไม้เล็กๆก็คงจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกิ่งไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็ก็ต้องระวังนะ นะฮะ ดังนั้นเวลาขับรถนะครับในตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะฮะผม ก็เป็นห่วงพี่น้องทุกๆคนทุกท่านเลยนะครับก็ ขับรถด้วยความระมัดระวังก็แล้วกันนะฮะโอเควันนี้ผมก็ถึงบ้านแล้วนะครับเพิ่งจอดแล้วก็ คืนนี้ก็คงจะต้อง นอนในรถอีกเช่นเคยเพราะว่า เออ ไม่ค่อยจะ กล้า นอนในบ้านสักเท่าไหร่ก็คือ <laughs> จริงๆมันก็อยู่ในบ้านนะนะรถผมก็จอดอยู่ในบ้านนี่แหละนะครับนะฮะอยู่ใน ชายคาบ้านนะครับ ที่ผมไม่อยากนอนในบ้านเพราะว่า ผมยังทำห้องไม่เสร็จนะครับก็คือยังไม่ได้ทำแหละนะฮะแต่ผมมีโครงการว่าผมจะทำห้องในมุมด้านนี้นี่นะครับนะก็คือ หลักต้นเสาต้นนี้กับต้นนี้นะครับนะฮะ ผมจะทำห้อง ห้องห้องหนึ่งที่เป็นห้องของผมเองก็คือจะทำให้มันค่อนข้างที่มิดชิดแล้วก็จะติดแอร์ด้วย แล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะจากไอ้ เอ่อ สัตว์ สัตว์มีพิษอย่างเช่นมีตะขาบ <laughs> หรือไม่ก็มีงูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าบ้านผมเนี่ยมันมันมันติดกับพื้นปูนนะฮะก็คือเป็นบ้านแบบ เอ่อแค่ชั้นเดียวแล้วก็พื้นที่บ้านก็จะเป็นพื้นปูนแล้วมันก็ ค่อนข้างรกนะฮะของที่อยู่หน้าบ้านก็รกนะแล้วก็ของที่อยู่ในบ้านก็รกนะครับก็มี สัมภาระอะไรเยอะแยะมากมาย ดังนั้นผมก็เลยอยากจะทำห้องนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสที่จะทำนะก็กำลังจะหาช่างแหละนะฮะ แล้วก็ จะทำอยู่ตรงประมาณมุมนี้แหละนะครับเป็นประตูเปิดนะครับจะเอาประตูสีฟ้าเนี่ยออกประตูมัน อันนี้มันจะเป็นประตูแบบบานหับนะแบบไม้หับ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 พับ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 อย่างเงี้ยก็จะเอาประตูอันนี้ออกทั้งอันเลยแล้วก็จะทำเป็นปิดกั้นทั้งหมดแล้วก็จะเจาะแค่ ทำเป็นประตูเข้าออกเปิดปิดเข้าออกบานเล็กๆก็พอนะครับแล้วก็จะ กั้นเป็นห้องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับข้างบนก็ปิดยิปซัมให้เรียบร้อยก็คือจะตี ทำเป็นห้องแอร์นั่นแหละนะครับ ส่วนด้านในก็ใช้โครงเหล็กเอานะครับทั้งหมดก็อาจจะใช้โครงเหล็กนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้งบสักประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ถ้าส่วนแอร์ก็ก็คงจะหมื่นกว่าบาทแต่ว่าไอ้เรื่องทำห้องเนี่ยนะครับเรื่องเรื่องก็อยากจะหาช่างนะอยากจะหาช่างทำแต่ว่ายังหาไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าทำเสร็จผมจะได้นอนห้องนี้นะครับแล้วเวลาที่ผมกลับมาจากทำงานหรือว่ากลับมาจากไปเที่ยวเนี่ยนะฮะผมก็จะได้นอนในบ้านทันทีไม่ไม่อย่างนั้นผมก็จะต้องนอนหลังรถประจำเลยนะครับนะฮะมีบ้านแต่ก็ ไม่ได้นอนในบ้านนะครับนะเพราะมัน นอนกับพื้นแล้ว มันผมยังไม่มีห้องอ่ะนึกออกไหมครับ นอนกับพื้นแล้วใช้มุ้งกระโจมครอบอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่ปลอดภัยนะเพราะบางทีที่ผมอยู่ตอนเนี้ยนะครับบางครั้งเนี่ยผมนั่งทำงานอยู่ข้างนอกเนี่ยนะดู <laughs> ยังมีตะขงตะขาบวิ่งผ่านไปผ่านมาเยี่ยวเย่าไปหมดเลยก็ก็เลย กลัวนะครับนะฮะผมไม่เคยโดนกัดนะครับแต่ว่าก็กลัวนะคิดว่านอนในรถจะปลอดภัยกว่านะครับเดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆเข้ามา ชมในรถนะครับเดี๋ยวขอ พาเพื่อนๆเข้ามาชมในรถนะฮะ ขอปิดไฟนิดนึงอ่ะโอเค เปิดไฟเหลือดวงเดียวนะครับนะฮะ ก็พาเพื่อนๆเข้ามาชมห้องนอนของผมนะครับเหมือนเดิมครับนะฮะก็ เหมือน เอ่อสไตล์ทั่วๆไปนะครับนะฮะวันนี้ก็สามารถที่จะเอารองเท้าเอาไว้ข้างนอกได้นะ เพราะว่ามันเป็นบ้านของผมเองเนาะรองเท้าคงไม่หายหรอกนะครับอุ้ย <laughs> โอเคนะฮะในเมื่อเข้ามาในรถแล้วก็สภาพรถก็อาจจะดูรกนิดนึงนะครับยังไม่ได้จัดอะไรนะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะขอเปิดไฟทิ้งไว้ก่อน ขอปิดนิดนึงนะฮะ อืม โอเคนะวันนี้ก็ขอบคุณนะฮะมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่ แชทเข้ามาถามเกี่ยวกับเรื่องกร อ่ากรประตูของหลังคาแคริบอยซึ่งกรประตูตัวเนี้ยนะครับนะฮะก็ ยุคประยุกต์เขาเรียกว่าประยุกต์ทำเอาเองเลยนะครับนะฮะผมให้ช่างหยอยเป็นคนทำให้นะครับนะฮะก็สามารถที่จะใช้กุญแจนะครับกุญแจตัวเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถคล้องตรงตรงตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะทำเป็นเอ่อเหมือนเหมือนให้มันมีหูนะครับ ให้มันมีเหล็กแบนเหล็กแบนแล้วก็มันสามารถร้อยนะครับสามารถเอากุญแจตัวนี้ไปร้อยได้ร้อยคล้องแล้วก็สามารถล็อกได้นะครับเนี่ย ก็จะอยู่สภาพแบบนี้นะกดล็อกเข้าไปเลย นะครับนะก็ล็อกได้นะ ประตูแคริบอยเราก็จะเปิดไม่ออกนะครับนะเปิดไม่ออกถ้าเปิดไปก็เปิดไปก็มันมันก็ออกในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังติดล็อกอยู่นะครับก็สรุปก็คือมันเปิดไม่ออกแหละนอกจากงัดเต็มที่นะถึงจะออกอะไรประมาณนี้ ก็ มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่ถามมานะครับว่า <laughs> ผมไปทำที่ไหนมาอะไรประมาณนี้นะครับก็เขาก็อยากทำตามนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรไอ้หลังคาแคริบอยมันไม่มีล็อกมาให้นะครับ โอเคนี่ก็คือห้องนอนของผมนะฮะให้ดูนะครับก็มีหมอนหนึ่งลูกหมอนหนึ่งลูกแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งลูกก็ทั้งหมดมีสามลูกนะครับ ผมก็จะ มีผ้าห่มนะครับผ้าห่มอีกผืนหนึ่งเป็นผ้าห่มบางๆเนาะถ้าเป็นอากาศหนาวๆนี่ก็ต่อไปก็คงจะต้องใช้ผ้าห่มหนากว่านี้อีกแล้วล่ะ <laughs> เออเพราะว่าตอนนี้อากาศมาเริ่มหนาวแล้วนะฮะ อ่ะเอาเป็นว่าผมก็จะมีตัวชาร์จแบตอยู่ด้านหน้านะครับ อืมขอเก็บของนิดนึง นะครับผมวิ่งรถมาแล้วก็ของมันอาจจะละเกะละกะไปนิดนึงเนาะ ก็นอนได้ครับนะฮะก็นอนแบบชิวๆธรรมดาผมก็นอนตรงนี้แหละครับนะฮะก็เอาหมอนยันไว้นะครับหมอนก็มีอยู่สามใบ นี่ครับ หมอนก็มีอยู่แค่สามใบ เอ่อออกแนวสไตล์ เหมือนจะไป แค้มปิ้งอะไรประมาณนั้นก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยก็ต้องเปิดหูช้างนิดนึงนะครับหูช้างก็คือตัวนี้แหละนะฮะก็เปิดออกไปนิดนึง นะครับนี่เปิดให้มันมีอากาศถ่ายเทนะครับเปิดแค่นิดเดียวพอนะ ให้มันมีอากาศถ่ายเท ครับนี่ก็ วันนี้คือคิดว่าคงจะ ไม่ไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับถ้าจะเปิดพัดลมก็สามารถพัดลมเข้าไปเปิดเสียบได้เปิดให้มันเป่าอากาศออกให้อากาศมันหมุนเวียนแต่ผมคิดว่าวันนี้ลมมันแรงนะครับลมด้านนอกเนี่ยถือว่าแรงมากๆที่นี่จังหวัดตราด ลมเริ่มลงมาแล้วนะฮะเริ่มเริ่มพัดมาให้รู้สึกมีอากาศหนาว ดังนั้นไม่ต้องเปิดพัดลมเราก็คิดว่าอากาศมันก็คงจะหมุนเวียนแล้วแหละนะครับเพราะถ้าเปิดพัดลมแล้วเดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวมันจะหนาวเอาเนาะ โอเคนะครับวันนี้ก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ตัวผมเองเนี่ยนะครับบางทีผมปรับแต่งรถคันนี้มาเนี่ยนะครับก็สามารถนอนได้นะครับไม่ว่าจะนอนที่บ้านของตัวเองหรืออาจจะ ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนก็ได้แล้วก็สามารถนอนในรถได้นะครับ <laughs> น่าขำเนาะนอนในบ้านตัวเองยังนอนไม่ได้นอนต้องมานอนในรถนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าในรถเรามันก็นอนได้นะครับนะแล้วก็เอาแบบชิลๆนะครับนะใช้ชีวิตใช้ชีวิตในการ ท่องเที่ยวไปตามจังหวัดต่างๆหรือไม่ก็ เดินทางไป เสาะแสวงหาเปิดโลกกว้างขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับพอจบทริปนะครับก็กลับบ้านนะมาพักผ่อนมาทำสวนด้วยอะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวผมเองนั้นเป็นคนที่กินง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากกับชีวิตสักเท่าไหร่นะครับผมถือว่านอนในรถก็มันก็ไม่ได้อึดอัดอะไรนะครับมันก็สะดวกสบายนะฮะ ส่วนแอร์นั้นวันนี้ก็คง เอ่อไม่ได้ใช้นะครับไม่ต้องติดเครื่องปั่นแอร์นะฮะ อากาศมันหนาวอยู่แล้วนะครับนอนก็ชิวๆนะครับเนี่ยนะครับขอโทษนะครับนะผมให้ดูนะครับเนี่ยก็ผมเป็นคนสูงแค่ร้อยหกสิบกว่านะครับก็ นอนได้ยืดแข้งยืดขาได้สบายเต็มที่นะครับส่วนข้าวของตรงนี้นะครับนะฮะถ้าในอนาคตผมก็จะเก็บนะครับนะฮะแต่ว่า ส่วนตัวผมแล้วผมเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆผมไปคนเดียวนะครับแล้วก็นอนอยู่บนที่นอนคนเดียวมันก็กว้างขวางที่จะแบบ มันเหลือเฟือนะครับนะฮะผมเป็นคนนอนไม่ดิ้นหรอกครับนะฮะนอนแบบสบายๆไม่ดิ้น หัวก็ยันนี่พอดีเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ อืม นี่แหละครับ สาย ก็เหมือนเหมือนสายแค้มปิ้งทั่วๆไปนะฮะที่เขาปรับแต่งรถมาแล้วก็เอารถมานอนได้มาพักผ่อนได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมเองก็นอนในรถพักผ่อนในรถเหมือนกันนะครับเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆก็ใช้รถคันนี้แหละครับ Isuzu All New คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับนะผมซื้อมาได้ประมาณ สี่ ปีแล้วนะครับก็เครื่องยนต์ก็ยังแจ๋วอยู่เลยแล้วก็ ระบบช่วงล่างผมก็เซ็ตใหม่ทำให้มันนิ่มนะครับแล้วก็ติดหลังคาแคริบอยมานะครับติดแอร์มาเพิ่มนะครับเพื่อให้มันมีความเย็นเกิดขึ้น แล้วก็ ข้างในห้องเก๋งก็จะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ ก็จะมี โซนด้านนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่ใส่แล้วหรือว่าที่ยังไม่ได้ใส่ก็จะเก็บ เอาไว้ในกล่องนะครับนะฮะจะให้ดูครับนะก็จะมีกล่องกล่องหนึ่งที่อันนี้อาจจะลบไปนิดนึงนะ นะกล่องเนี้ยนะครับกล่องนี้ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่วางไว้แทบจะบอกว่าเกือบครึ่งรถก็ว่าได้นะครับส่วนในโซนนี้ผมก็จะเอาไว้รองเท้านะครับเอาไว้รองเท้ามีเก้าอี้นั่งอะไรต่างๆนานา ที่ผมไม่ตีเบาะไปยาวสุดเพราะว่าผมต้องการให้ มันมันมีที่วางรองเท้า แต่วันนี้รองเท้าที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะอยู่ด้านนอกนะครับ เพราะว่าที่นี่มันเป็นบ้านของผมเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเอารองเท้ามาใส่ไว้ในนี้เนาะก็ถือว่าสบายสบายชิลๆนะครับโอเควันนี้ก็นอนในรถเช่นเคยนะครับสายแค้มปิ้งนะครับก็ มีโอกาสเดี๋ยวจะไปเที่ยวรวมทริปกับเพื่อนๆเนาะช่วงนี้นะครับอยากไปทางภาคเหนือมากๆเลยเพราะว่า ทางภาคเหนืออากาศหนาวแล้วนะครับนะอยากไปมากเลยโอเคนะคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ฝันดีครับบ๊ายบาย